Hi everyone, let's see me again on this episode, and this episode is twenty-four นะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนักเรียนนะใน อี พี นี้นะครับ เป็น อี พี ที่เท่าไหร่แล้วครับ ยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ก็วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับใน อี พี หน้าอีกหนึ่ง อี พี นะครับ เราก็จะจบกันในส่วนของ Unit สี่ นะครับ แล้วก็ครูก็จะรีวิวให้นักเรียนนะครับสำหรับการเตรียมตัวนะครับ ที่จะเก็บคะแนนนะครับในช่วงปลายภาคนะครับ ก็วันนี้นะครับเรามาต่อกันเลยนะครับ ในหน้าที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับในใบนี้นะครับเป็นหนังสือนะครับนักเรียน on your book นะครับ อยู่ในหนังสือนะครับ on page fifty-one นะครับ ในหนังสือหน้า ห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็ถ้านักเรียนมาแล้วนะครับ ให้เปิดหนังสือหน้า ห้าสิบเอ็ด เลยนะครับ โอเคนะ มาดูก่อนเลยนะครับ ตอนแรกเขาบอกว่าไงครับ Part three เขาบอกว่า match and say นะครับ เขาให้เราฝึกพูดนั่นเองนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราพูดพร้อมกันนะครับนะ พูดให้พูดอะไรครับนี่ครับเป็นตัวอย่าง For example เขาบอกว่า May goes to school by bike นะครับ May ตัวนี้นะครับที่ครูบาสวงตรงนี้นะครับ เป็นชื่อชื่อคนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือยานพาหนะนะครับ ที่ใช้ไปไหนครับนักเรียน ใช้ไปโรงเรียนนั่นเองนะครับ ที่ใช้ไปโรงเรียนนะครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยนอะไรบ้าง สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนนะครับ ในประโยคก็มีชื่อคนครับ แล้วก็ยานพาหนะ ที่เหลือนักเรียนไม่ต้องเปลี่ยนครับ ก็เป็น goes to school by นะครับ ยานพาหนะที่สอดคล้องกับรูปภาพนะครับ เรามาฝึกพูดพร้อมกันนะ เริ่มจากคนแรกเลยนะครับ ลองดูก่อนเมย์ก่อนนะครับ อันนี้นะครับ in this picture นะ ดูตามรูปภาพนะครับ นี่เลย นักเรียนจะเห็นเมย์นะครับ นี่เมย์ครูบาสเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งอ่ะนะ เมย์นี่ครับเมย์อ่าเมย์เส้นสีส้มนะครับ ก็คือเมย์ goes to school by bike นะครับ ก็คือไปโดยรถจักรยานนั่นเองนะครับ ต่อไปครับ เป็นใครดี เป็นใครดีครับ คนต่อไปก็คือ อ่ะ เรามาดูแฮร์รี่มั่งครับ Harry this is Harry Harry คนนี้ครับ นี่ครูบาสระบายชื่ออยู่ Harry อ่าแฮร์รี่ไปอ่าโรงเรียนโดยอะไรครับ นี่แฮร์รี่อยู่เส้นนี้ครับ ไปโรงเรียนโดยเรือนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราก็จะพูดเป็น Harry goes to to อะไรครับ to โรงเรียน Harry goes to school by เรือภาษาอังกฤษว่าอะไรครับนักเรียนจำได้ไหม by boat นะครับ ก็คือ Harry goes to school by boat นะครับ One more time Harry goes to school by boat นะครับ โอเค ผ่านไปแล้วนะครับ ผ่านไปแล้ว ต่อไปครับ แอนนาอ่ามาดูซิแอนนา แอนนาไปโดยอะไรครับนักเรียนมาดูแอนนาบ้างซิอ่า purple นะครับแอนนาลาย purple เส้นสีม่วงนะครับครูบาจะใช้เส้นสีม่วงสำหรับแอนนา นี่แอนนามาแล้วครับ นี่ครับ อ่ะนะแอนนาไปโรงเรียน by รถไฟก็คือไปโดยรถไฟนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดภาษาอังกฤษนะครับ จะพูดว่าอย่างไรครับนักเรียนแอนนา ก็คือขึ้นชื่อคนก่อนก็คือแอนนา goes นะครับ ก็คือคำว่า go G O แล้วเติม es นั่นเองนะครับ ก็คือ Anna goes to school by by อะไรครับ รถไฟภาษาอังกฤษ train very good everybody all together one more time Anna goes to school by train very good อ่า Anna ผ่านไปแล้ว อ่า Harry already made two more นะครับ อีกสองคนครับนักเรียน ใครก่อนดีครับ อ่ะ มาดูเบนสิครับ มาดูเบน ลบเส้นออกก่อนเนาะ อ่ะ มาดูเบนครับ อ่า this is Ben นี่เบนครูบาสระบายสีเบนอยู่นะครับ คนนี้คือเบนนะครับ เบน go to school by อะไรครับ นักเรียนดูตามเส้นเลย by car นะครับ car ก็คืออะไรครับนี่เลย car รถยนต์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเบนไปโรงเรียนโดยรถยนต์ เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า Ben goes to school by car one more time Ben goes to school by car นะครับ อ่า โอเค and the last one is Betty Betty นะครับ นี่เลย Betty อยู่ตรงนี้ครับนักเรียน นี่เลย Betty ครับ นี่ Betty Betty ไปโรงเรียนอย่างไรครับนักเรียน อ่า by bus นะครับ เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไรครับ ก็คือ Betty goes to school by bus. One more time, all together พร้อมกันครับ One two three. Betty goes to school by bus นะครับ โอเค everybody very good อ่า เยี่ยมมากเลยครับ ไปดูต่อเลย เขาบอกว่า ask and answer ask ตัวนี้ที่แปลว่าถาม and และ answer ตอบนะครับ มาดูรูปแบบการถามและตอบนะครับว่าคุณไปโรงเรียนโดยรถยนต์ใช่ไหม คุณไปโรงเรียนโดยรถจักรยานใช่ไหม คุณไปโรงเรียนโดยเรือใช่ไหม หรือว่าคุณไปโรงเรียนโดย plane plane แปลว่าเครื่องบินนั่นเองใช่ไหมนะครับอ่ะรูปแบบคำถามนะครับเบนนะ อ่านกันก่อนพร้อมกันครับ Does Ben go to school by car? Does Ben go to school by car? นะครับคำถามที่มีการถามเพื่อที่จะตอบ yes หรือ no นะครับ นักเรียนต้องอตอนท้ายประโยคนะครับ ต้องเสียงสูงนะครับ ก็คือ Does Ben go to school by car? นะครับ Does Ben go to school by car? นะเขาถามว่าเบนเนี่ยไปโรงเรียนโดยรถยนต์ใช่ไหม ถ้าใช่นักเรียนตอบว่าอะไรครับ นักเรียนนี่เลย ตอบว่า yes นะครับ ใช่ yes he does อ่ะ นักเรียนครับ มาดูตรงนี้ครับ he มาจากไหนครับนี่เลย he มาจากไหนครับ he ตรงนี้ก็มาจากเบนนี่ไงครับอ่าถามอย่างไรตอบแบบนั้นนะครับ ถ้าเบนเขาไปโรงเรียนโดยรถยนต์ ถ้าใช่ก็ตอบ yes ถ้าไม่ใช่ก็ตอบ no นะครับ ก็ตอบ yes แล้วตามด้วยตัวเบนเอง เขาใช้ he แทนเบนนะครับ ก็เป็น yes he does เอา does มาจากไหนครับ does ก็มาจากตรงนี้ครับนักเรียน อ่า นี่ ไม่ได้เอามาจากไหนเลย ไม่ได้คิดเองเลย มีอยู่ในคำถามแล้วนะครับ คำตอบภาษาอังกฤษก็อยู่ในคำถามนั่นเองนะครับนักเรียน อ่ามาดูต่อครับ ถ้าเขาถามว่า Does Harry go to school by bus? Does Harry go to school by bus? ก็คือ Harry Harry ไปโรงเรียน โดยรถบัสใช่ไหมนะครับ สังเกตไหมครับ เราทำเป็นประโยคอะไรครับเนี่ย มีเครื่องหมาย question mark ด้วย มีเครื่องหมาย question mark ด้วยเนี่ยครับ เราทำเป็นประโยคคำถามเราจะมี does อยู่ข้างหน้านะ ถามว่าเราไปไหนเราทำอะไรเงี้ยเราจะใช้ does อยู่ด้านหน้านะครับอ่ะย้อนกลับมานะครับเขาถามว่า Harry อ่ะไปโรงเรียนโดยรถบัสใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ให้ตอบ no นะครับ ถ้าไม่ใช่ให้ตอบ no ถ้าใช่ตอบ yes นะครับ ทีนี้เอาอะไรมาแทน Harry ครับ I you we they he she it เอา he มาแทนนะครับนักเรียนนี่เลย he ตรงนี้ก็มาจากตรงนี้ครับ Harry เป็นผู้ชายเขาจึงใช้เขาผู้ชายโดยใช้คำว่า he ครับอ่าจากนั้น does ตรงนี้มาจากไหน ก็มาจากที่เดิมไงครับนักเรียนตรงนี้เลยนะครับ สลับที่กันจากในคำถามเขาใช้อะไรครับ จากในคำถามเขาใช้ does he อ่าขออภัยนะครับ จากในคำถามนะครับ เขาใช้ does Harry นะครับ มันก็คือ does he นั่นเองนะครับ มีความหมายเดียวกันเพราะว่าเอา Harry นะครับ แทนด้วย he พอเราตอบเราก็สลับที่กันนะครับ จาก does he เป็น he does นั่นเองนะครับ นักเรียนนี่สลับที่กันแล้วนะครับแล้วนักเรียนถามว่าอ้าวแล้วครูบาสครับ n apostrophe t ตรงนี้นะครับ มาจากไหนก็นี่ครับนักเรียน เขาตอบ no เมื่อไหร่อ่ะแป๊บหนึ่งนะครับ เขาตอบ no เมื่อไหร่ แปลว่าเป็นการปฏิเสธ เขาเลยเอา not มาครับนักเรียน นี่ not ก็คือ not ตัวนี้นะครับเราเขียนรูปย่อ นักเรียนสามารถเขียนว่า does not ก็ได้นะครับ หรือจะใช้ doesn't ตรงนี้ก็ได้ อันนี้คือรูปย่อนะครับ โอเค ตรงนี้ยังไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวใน อี พี ต่อไปครูบาจะสอนตรงนี้นะครับ เป็นรูปแบบโครงสร้างนะครับ การใช้ verb to do และ verb อ่าและ does นั่นเองนะครับ การใช้ verb to do มี do กับ does นะครับ Next on part seven นะครับ
Alright.
ตอนนี้ก็ part seven นะครับ on page fifty-three นะครับ อยู่ในหนังสือนักเรียนนะครับ on your book on page fifty-three นะครับ อยู่ในหนังสือนักเรียนหน้า ห้าสิบสาม นะครับนักเรียนเปิดหนังสือต่อเลยนะครับ หน้า ห้าสิบสาม นะครับ เราลองมาหัดอ่านตรงนี้สิครับ อ่านพร้อมกันนะครับ นักเรียนปลายทางด้วยนะครับ ที่ฝึกอ่านทางบ้านนะครับ เอาไว้อ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะครับ อ่ะ อ่านพร้อมกันครับ Hi my name's my name's my name's ตรงนี้นะครับครูบาสเน้น apostrophe s ออกเสียง s นะครับ แต่คำว่า name เป็น names names Hi my name's Ken Ken ครับ and This is this is my school. Alright, one more time. Hi, my name's Ken and this is my school. One more time. Hi, my name's Ken and this is my school. ต่อนะครับ It is next to the bank. One more time. It is next to the bank. It is next to the bank. I go to school. One more time. I go to school by bike. I go to school by bike. One more time. I go to school by bike. ทีนี้อ่านหมดเลยนะครับ all here นะครับ Hi, my name's Ken and this is my school. It is next to the bank. I go to school by bike. One more time. Hi, my name's Ken and this is my school. It's next to the bank. I go to school by bike. Alright นะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับได้ฝึกอ่านตรงนี้นะครับ ก็ถ้าไม่ทันอย่างไรนะครับ นักเรียนก็กดกอวิดีโอกลับฝึกอ่านตรงนี้ให้คล่องนะครับ อ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟังทางบ้านนะครับ โอเค ทางนี้นะครับ เราอ่านแล้ว ทีนี้เราลองมาดูซิว่าจะเป็นข้อ A ข้อ B หรือว่าข้อ C ครับอ๋อนะครับ ไม่ใช่แค่อ่านอย่างเดียวนะครับ เขาบอก Hi, my name's Ken. สวัสดี ฉันชื่อเคน This is my school. นี่คือโรงเรียนของฉัน It is next to the bank. มันอยู่ติดกันกับธนาคาร หรือแปลว่ามันอยู่ติดกันกับธนาคารนะครับ แปลได้สองอย่างนะครับ หนึ่ง มันอยู่ถัดไปจากธนาคาร หรือมันอยู่ติดกันกับธนาคาร ฉันไปโรงเรียนโดยจักรยาน I go to school by bike เพราะฉะนั้นนะครับที่เราแปลไปเมื่อสักครู่นะครับ นักเรียนคิดว่าจะตอบ A B หรือ C ครับ Only one choice. Choose only one letter. A B or C นะครับ Choose only one letter นะครับเลือกเพียงตัวอักษรเดียวนะครับ กาลงไปก็ได้ หรือจะวงกลมก็ได้ จะเป็นกาอ๋อขอจะเป็นวงกลม หรือจะเป็นกากบาทก็ได้ เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เพียงข้อเดียว โอเค Next.
ตรงนี้นะครับ เขาบอกว่า look at the pictures look at the picture ให้ดูที่รูปภาพตรงนี้นะครับ look at the picture and write นะครับ จากนั้นก็ write ก็คือเขียน about your school look at the picture and write about your school ให้ดูที่รูปภาพด้านล่างตรงนี้นะครับ เนี่ย หลังจากนั้นก็คือให้เขียนเกี่ยวกับโรงเรียนของคุณ ในกรณีนี้นะครับ เขากำหนดนักเรียนมาให้ อ่า ขออภัยนะครับ เขากำหนดโรงเรียนมาให้นักเรียนแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ นี่เลย ลักษณะเป็นอย่างไร ตรงนี้เป็นถนนนะครับ นี่นักเรียนอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นถนนและนักเรียนก็อยู่ตรงนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าเหมือนกันกับตรงนี้เลยนะครับ ใช้ pattern นะครับ ตัวอย่างประโยคจากเนื้อเรื่องของ Ken Hi my name's Ken and this is my school เราก็เขียนเหมือนเดิมครับ Hi my name's Bas อ่ะครูบาสเขียนก็ชื่อครูบาส Hi my name is Ginny Hi อย่าลืมใส่จุด full stop นะครับ Hi my name is Ben อ่านักเรียนเขียนชื่อเล่นนักเรียนไปนะครับ จากนั้นครับประโยคต่อไปให้เขียนอะไร ก็กลับไปดูข้างบนไงครับนักเรียน and นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวลบตรงนี้ก่อนอ๋อเมื่อกี้ครูบาสใส่ full stop ตรงนี้ใช่ไหมครับ เขาไม่ได้ให้ใส่ full stop ตรงนี้นะครับ อ่าดูอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้ครูบาสใส่ full stop ตรงนี้ด้านล่างนะครับ แต่เขายังไม่ได้ใส่เพราะว่ายังไม่จบประโยค เดี๋ยวเราลงไปลบ full stop ออกด้วยนะครับ นี่ลบออกเลยฟึบนะครับ หลังจากนั้นให้เขียนคำว่า and this is my school แล้วค่อยใส่จุด full stop alright and this is my school แล้วค่อยใส่จุด full stop อ่ะ เราไม่เขียน and กันครับ นี่ตรงนี้ลบจุด full stop ออกก่อนนะครับ เขียนต่อเลย and this is my เขียนพอไหมครับเนี่ย เขียนไม่พอ เรามีหลายบรรทัดอยู่นะ and this is my school จากนั้นใส่จุด full stop ครับ จบหนึ่งประโยคแล้วนะครับ จะจบหนึ่งประโยคแล้วนะครับ ประโยคต่อไปจะให้เขียนอะไรต่อครับ เราก็ดูจากตรงนี้ไง อธิบายสิครับว่าโรงเรียนนะอยู่อย่างไรนะครับ เขาอธิบายว่า it is next to the bank แล้วใส่จุด full stop เขาอธิบายว่า it is next to the, the bank นักเรียนก็เหมือนกันครับ ก็เขียน it is ไปก่อนอ่ะ it is มันอยู่อย่างไรครับ มันอยู่ด้านหลัง มันอยู่ด้านหลัง cinema อ่า มันอยู่ด้านหลัง cinema มันอยู่ด้านหลังโรงภาพยนตร์ ก็ it is ด้านหลังคืออะไรครับ in front of ใช่ไหม in front of แปลว่าด้านหน้า behind แปลว่าด้านหลัง it is behind the cinema เขียนลงไปครับ it is behind อ่ะ behind เขียนอย่างไรครับ นี่ครูบาเขียนให้แค่นี้ behind the แล้วก็ตามด้วย cinema cinema ดูจากไหนครับนักเรียน นี่ไง อยู่ตรงนี้ไง ในหนังสือนักเรียนก็มีนะครับ แล้วก็ใส่จุด full stop เลย นี่ครูบาใส่แล้วนี่ เห็นไหมครับ ใส่เลยนะครับ จุด full stop จากนั้นครับ ประโยคต่อไป เขาบอกว่า I go to school ฉันไปโรงเรียน by bike และฉันไปโรงเรียนโดยรถจักรยานนะครับ แต่เธอไปโรงเรียนโดยอะไร นักเรียนก็เขียนเนื้อหาของนักเรียนเลย I go to school ฉันไปโรงเรียน โดย โดยคือคำว่า by แล้วนักเรียนก็ใส่ยานพาหนะไปครับ เขียนไม่พอก็ขึ้นบรรทัดใหม่ แล้วก็ใส่จุด full stop ไป เสร็จแล้วนะครับ อันนี้อยู่ในหนังสือหน้าที่ ห้าสิบสาม นะครับ นักเรียนนะ นี่ อ่ะ กด stop ดูได้เลยตรงนี้นะครับ ถ้าใครไม่ทันนะครับ โอเค ต่อนะครับตรงนี้อ่าโอเค เป็นหน้าสุดท้ายนะครับ ในวันนี้ที่เราจะเรียนกันนะครับ เขาบอกว่าอย่างไรครับ part two look read and mark ให้ดู ดู ดูอะไรครับ ดูรูปภาพนี่ไง look at the map ดูที่ map นะครับ จากนั้นก็ read ก็คืออ่านแล้วก็ mark mark correct or not correct นะครับ ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกหรือเครื่องหมายไม่ถูกก็คือเครื่องหมายผิดนั่นเองนะครับ ดูสถานที่ซิว่ามีอะไรบ้าง รีวิวคำศัพท์กันหน่อยครับ one two three zoo zoo shop shop Supermarket Supermarket Swimming pool Swimming pool นี่มีรูปบวกด้วย อะไรครับ Hospital Hospital ต่อไปครับ มีธงมีนาฬิกาเหมือนที่โรงเรียนของเราเลย School School อ่ะ ต่อเลย นี่แหละครับนี่ รถอะไรครับเนี่ย Car Car อันนี้ครับมีรูปเงินเหรียญดอลลาร์อยู่นะครับ คืออะไรเอ่ย Bank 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 and นี่คืออะไรครับ Houses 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 House แปลว่าบ้าน เติม s อีกตัวหนึ่งแปลว่า houses บ้านมากกว่าหนึ่งหลังนั่นเอง โอเคครบ มาดูครับ เขาให้เราติ๊กถูก หรือใส่เครื่องหมายผิดลงไปในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับนักเรียนนะ นี่ เราจะรู้ได้ไงว่าผิดหรือถูกครับ เราก็ต้องมาอ่านจากตรงนี้ครับนักเรียน เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกัน เดี๋ยวครูช่วยครับ Number one, the school is next to the hospital. The school is next to the hospital. Next to แปลว่า ติดกันกับ hospital แปลว่า โรงพยาบาล โรงเรียน the school ติดกันกับโรงพยาบาล หรือว่าอยู่ถัดไปเลย ก็คือติดติดกันนั่นแหละ เราลองไปดูในแมปซิว่าใช่ไหม โรงเรียนติดกับโรงพยาบาล โอ้โห เละเทะมาเลย เดี๋ยวเราแป๊บครูบาลบแป๊บหนึ่งนะครับ The school อยู่นี่ครับ ติดกันกับโรงพยาบาล โอเคไหมคำนี้ ได้นะครับ ใส่เครื่องหมายอะไรเลยครับ Tick correct ใส่เครื่องหมายถูกเลย ส่วนที่เหลือเดี๋ยวครูอ่านและแปลช่วยแปลนะครับ นักเรียนก็ติ๊กอย่างเดียวพอนะครับ The hospital is behind the bank. The hospital is behind the bank. The hospital คืออะไรครับ โรงพยาบาล อยู่ behind behind แปลว่า ด้านหลังนะครับ โรงพยาบาลอยู่ด้านหลัง the bank ธนาคารนะครับ นักเรียนก็ไปดูครับว่าโรงพยาบาลอยู่ด้านหลังธนาคารไหม ถ้าใช่ก็ tick correct ถ้าไม่ใช่ tick not correct ไม่ถูกต้องเงี้ยนะครับ incorrect ก็ได้ อ่ะ ลองไปดูนะครับ number three the zoo the zoo is next to สวนสัตว์นะครับ อยู่ติดกันกับหรือว่าอยู่ถัดไปจากอะไรครับ supermarket one more time the zoo is next to the supermarket สวนสัตว์อยู่ติดกันกับร้านสะดวกซื้อนะครับ ถูกหรือไม่ นักเรียนก็ไปดูบนภาพนะครับ Number four the swimming pool the swimming pool the swimming pool คืออะไรครับสระว่ายน้ำนะครับ The swimming pool is behind the zoo the swimming pool is behind the zoo ก็คือสระว่ายน้ำเนี่ยนะครับ อยู่ด้านหลัง อะไรครับ the zoo สวนสัตว์อ่าสระว่ายน้ำอยู่ด้านหลังสวนสัตว์ใช่ไหมครับ ถ้าใช่ tick correct ถ้าไม่ใช่ incorrect ไม่ถูกต้องใส่กากบาทนะครับ The last one on number five เขาบอกว่า the shop the shop ร้านค้า is in front of in front of the zoo one more time the shop is in front of the zoo in front of แปลว่าอะไรครับ in front of แปลว่า แปลว่าอะไรครับ What does it mean in front of this word ด้านหน้านั่นเองนะครับ The shop ก็คือร้านขายของเนี่ยอยู่ด้านหน้า the zoo อยู่ด้านหน้าสวนสัตว์ใช่หรือไม่นะครับนักเรียนก็ลองดูนะตรงนี้นะครับ วันนี้เราจะจบเพียงเท่านี้นะครับใน อี พี นี้นะครับ ในหนังสือหน้า สิบห้า นะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ อี พี ต่อไปคุณครูจะมาสรุปเรื่อง verb to do ที่มี do และ does นะครับ วิธีการใช้ใช้อย่างไร หลักๆเราใช้เพื่ออะไรนะครับ นะครับ โอเค ตรงนี้มีใครสงสัยอะไรไหมเนาะถ้ามีก็ไลน์มานะครับ any question ไลน์มานะครับ So today I have to say you goodbye everyone. Hi, bye bye.